สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับทุกคนด้วยนะคะวันนี้เนี่ยเรากันในเกมแหกคุกสุดเกรียนภาค 2 นั่นเอง ซึ่งครั้งที่แล้วนะคะเราได้หนีจากคุกใหญ่ค่ะนั่งเรือไปในเกาะสวรรค์หันษา ว่าแต่เราขึ้นไปบนเกาะแล้วแล้วทำไมเราต้องกลับไปในคุกอีกล่ะเรื่องราวสนุกๆจะเป็นยังไงเดี๋ยวไปติดตามชมข้างในกันเลยค่ะไม่หยุดเดี๋ยวนี้เลยนะไม่คุณทหารทำไมต้องมาไล่ผมด้วยล่ะครับแกหนีออกจากคุกอย่านึกว่าฉันไม่รู้นะแล้วนั่นเอาอะไรมาตีผมครับเนี่ยนี่เหรอปลาช่อนไงฉันไปซื้อมาจากตลาด <laughs> ไม่ผมกลัวปลาช่อนหยุดนะไม่ ณเกาะสวรรค์หันษาที่ไม่ปรากฏในแผนที่โลกหลังจากที่ฉันหนีมาจากคุกฉันก็อยู่ที่นี่เป็นเวลา5 ปีแล้วกางเกงในที่ฉันเคยใส่ตอนนี้มันเรืองแสงได้แล้วล่ะเฮ้ยเล่นน้ำสบายๆฮูเร่ อิสรภาพเฮ้ยแต่ฉันก็คิดถึงแม่เหมือนกันนะเนี่ยเราลองส่งสัญญาณ SOS ดูหน่อยดีกว่าเผื่อจะมีคนใจดีมาช่วยเรากลับเข้าไปในเมืองเนี่ยจะไปกินแซลมอนให้หนำใจเลย ต้องวาดสัญลักษณ์ขอความช่วยเหลือ SOS โอเค เรียบร้อยเท่านี้ก็แค่รอคนมาช่วยเท่านั้น เฮ้ยมีเฮลิคอปเตอร์ช่วยด้วยครับช่วยด้วยผมอยู่ตรงนี้ครับ เอ้ยนี่มันเจ้าโจรที่หนีออกจากคุกมา5 ปีก่อนนี่นะโอ้โหสวยแล้ว ทำไมฉันซวยขนาดนี้ล่ะเนี่ย และเขาก็จับฉันเข้าคุกอีกครั้ง แผนการแหกคุกครั้งนี้จะเป็นยังไงและฉันจะรอดจากคุกนี้ได้หรือเปล่าต้องมาติดตามชมตอนต่อไป เฮ้ยไอ้เจ้าตำรวจบ้าเอ้ยตอนนี้นะโอ้โหตกหลุม <laughs> ไม่มีทางซะหรอกฉันจะหนีออกจากที่นี่ให้ได้เฮ้ยเราหนีไงอ๋อเราต้องกดค่ะนี่แน่พังประตูวู้ฮู้ ประกาศประกาศตอนนี้ดูเหมือนว่าจะมีนักโทษแหกคุกอีกแล้ว พวกแกมีแสงเลเซอร์กันเหรอ ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ฉันขอพลังสายฟ้า ทำเองก็เป็นยอดมนุษย์เลยหลังนี้ฉันไม่พลาดแน่โอ้ดูเหมือนว่าพื้นนี่จะทะลุหมดแล้วนะคะเราต้องค่อยๆหน่อยแสงเลเซอร์ยังคงยิงอย่างต่อเนื่องฉันไม่สนแกแล้วเฮ้ยทหารเต็มเลยเปิดเมียว ลาก่อนเจ้าทหารเจอกันใหม่โลกหน้านะ หัวหน้าครับมันหนีไปแล้วโอ้ยนี่มันอะไรล่ะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปืนลูกบอลอุ๊บไปแล้วครับโอ้ยิงมันเลยยิงมันเลยเอามาเลยเอามาเลยโอ้ยยิงมาแบบนี้แล้วเราจะหนีได้ไงอ่ะอ๋อดูเหมือนว่าจะมีอะไรให้เรากดค่ะมาแล้วอุ๊บเอาละเอ้ยฉันไม่หลงกลพวกแกแล้วปืนพวกนี้อ่ะมันไม่สามารถทำอะไรฉันได้ปึ๊บนี่นะโอ้โหยิงทีระเบิดไปขี้เถ้าเลยนี่เคลียร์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 ขี้เถ้าเล่น <laughs> เอาละตรงนี้เฮ้ย ทำลาย ทำลายเฮ้ยมีประตูไปที่ประตูประตูไม่ได้ฉันจะจับแกฉันจะสร้างผลงานไม่มีทางสรอก แทงเป้า เหตุการณ์นี้ทำให้ผมเป็นหมันเลยครับ นี่รอให้นี้ มาเรียบร้อยขึ้นบันได เฮ้ยนี่อะไรอะนี่อะไรโอ้ยโอ้ยโอ้ยประตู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  แงะ ไฟรนตูดเอาแล้วเราต้องเก็บรหัสลับให้หมดเปิดประตูให้ค่ะโอ้โห เราจะบี้เราต้องใช้ระบบรักษาความปลอดภัยที่มันแน่นหนากว่านี้ เอาละรอเวลาค่ะปึ๊บระหว่างที่มันกำลังง้าง มีคนตายไปหลายคนแล้วนะเนี่ยเห็นโครงกระดูก
นี่ไม่ใช่กระดูกคนนี่คือฟอสซิลมนุษย์ต่างดาว
โอ้มันเอามนุษย์ต่างดาวมาแล้วเนี่ยเฮ้ยแล้วนี่คือรหัสอะไรอะ น่าจะเป็นนี่นะคะส้มเฮ้ยส้ม
งะ รหัสผิด
มีนักโทษหัวแตกอยู่ที่กรงหมาไปจับแล้วโอ้ตายแล้ว โอ้ตรงนี้น่าจะเป็นสีแดงค่ะเดี๋ยวเราลองเอาสีแดงบ้างแดง ปึ๊บอ๋อแดงใช่แดงล้ออะไรอะแดงส้มเหลืองแดงส้มเฮ้ยใช่เหลืองว้าวโอ้โหหมา
งาฉันไม่ยอมปล่อยแกไปหรอกไอ้เจ้ามนุษย์แกจะหนีออกจากคุกใช่ไหม
โอ้โหหมานี่เร็วแบบดิจิตอลขนาดนี้นี่ดูฉัน The Flash ฉันยังเร็วไม่เท่าเลยนะเนี่ยเอาละระหว่างที่หมาไปว้าวมาละ เฮ้ยเจ้าหมาบ้าฉีดยาหรือยังก็ไม่รู้
ไม่ฉีดหรอกฉีดทำไมอ่ะฉีดก็ไม่เป็นบ้าดิ
โอ้เราต้องหาทางหนีไปให้ได้ค่ะระหว่างที่เจ้าหมากำลังวิ่งเล่นอยู่นั้นเราจะต้องไปตอนที่มันไปอยู่ฝั่งนู้นพอดีปึ๊บ ไปโอเคโอ้โหพื้นแตกรายรีบไป
ดำดิ่งสู่นรก
บางทีเมงก็คิดนะว่าเมงมาตรงนี้เนี่ยเมงจะออกไปได้หรือเปล่าเอาละออกมาแล้วค่ะเฮ้ยฉันจะจับแกฉันจะจับแกหาทางเปิดประตูโอเคประตูเปิดใน5 วินาทีวืบโอ้ยตรงนี้ต้องสแกนอ๋อสแกนไวรัส เลขอะไรคะเนี่ยเลข1เหรอ
มาเดี๋ยวนี้เลยนะฉันจะจับแกด้วยปลาช่อนอันนี้
ลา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 โอ้โหอย่ามาท้าทายอำนาจมืดรู้สึกว่าจะมีเลข1นะคะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้คืออะไรอ่ะอ๋อประตูไปไหนก็ได้ฟึบโอเคนี่ลงมาข้างล่าง ฟึบโอเคได้แล้ว5นี่มันรหัสลับหรืออะไรกันเนี่ยเราต้องหาทางออกไปให้ได้นะคะฟึบอ๋อมาข้างบนแล้วฟึบตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้อะโอเคเรียบร้อยโอ้โหมีอุนจิด้วยให้เหยียบเข้าไปแล้วก็พี่แป้งว่าเราไหลลื่นแน่นอนถ้าอย่างนั้นแล้วก็เดี๋ยวเราต้องใส่รหัสผ่านแล้วเนี่ยดูสิอ๋อจริงๆด้วยค่ะ3อันเมื่อกี้มีเลข5 7 5โอเคโอ้ประตูเปิดออกแล้วเก็บเหรียญกลับบ้านก่อน แล้วนี่มันคืออะไรกันเนี่ย
หัวหน้าครับตอนนี้มันอยู่ที่ห้องลูกเต๋าครับเอารีบไปรีบไปจับมันกลับมาให้ได้
ตัวเลขน้อยเป็นตัวเลขมากหรือเปล่างั้นเริ่มไปที่1ก่อนแล้วกัน1โอเค1 5 1534นะคะ โอเคประตูเปิดออกลาก่อนโอ้โหนี่มันอะไรเนี่ยหนามเต็มเลยที่บ้านปลูกขนุนกันหรือไงเนี่ยหนามเยอะยุบยาบขนาดนี้ต้องหาทางหนีออกไปให้ได้ปึ๊บห้ามโดนหนามนะคะโดนหนามทีพี่แป้งคิดว่าไส้กระจายแน่ๆเลยปึ๊บปึ๊บ เอาละรอดออกมาตรงนี้ได้แล้วต้องหาทางไปที่ประตูให้ได้นี่เล็งจุดประตูโอ้ยหนามนี่เร็วมากอย่านะเจ้าหนามได้โปรดเถอะฉันอยากออกไปจากที่นี่แล้วได้เลยได้เลยฉันจะไม่ทำอะไรนายหรอกปึ๊บโอเคเฮ้ยมีไฟค่ะ เหมือนอยู่ในถ้ำเลยชนเผ่าซูรูซูรูซัมมาลู ซูรูปาจิกะเอ้ย นี่อะไร นี่อะไรโอ้โหหนาม มีหนาม มีหนามตามถ้ำต่างๆมีเหรียญโอ้ดีจังเลยกลับบ้านไปเดี๋ยวมีตังค์ซื้อแซลมอนแล้วล่ะ ต้องค่อยๆกระดึบไปนะคะ น่าจะมีหนามแถวๆนี้อีกหูนี่ไงพูดยังไม่ทันขาดคำที่ปลายหนามมีเลือดด้วยแถวนี้ต้องมีคนตายแน่ๆ มาตายด้วยกันในนี้เถอะ โอ้โหวิญญาณที่นี่ร้อนมากวิญญาณอะไรเนี่ยฉันน่ะเหรอ ฉันคือวิญญาณจิ้งจกที่โดนหนีบ จิ้งจกยังร้อนขนาดนี้ทำไมคนจะร้อนขนาดไหนฉันไม่อยากจะอยู่ในคุกนี่อีกต่อไปแล้วปึ๊บปึ๊บ โอเค น่าจะพอรอดแล้วค่ะ เอาละถ้าอย่างนั้นแล้วก็ไปเลยว้าวนี่ฉันออกมาจากคุกแล้วล่ะเนี่ยเฮ้ยเหรียญเก็บเต็มไปหมดเลยเฮ้ย โอ้ยทหารกำลังหลับอยู่ ฟีด หัวหน้าครับดูเหมือนว่ามันจะออกไปจากคุกไม่ได้แล้วครับผมทำหน้าที่ดีไหมครับหัวหน้า โอ้ย อย่ามาอย่ามาไปจับมันนี่นะโธ่เมื่อกี้เห็นประตูแล้วเชียวแสดงว่าเราห้ามไปยุ่งกับทหารเลยนะคะเดี๋ยวพัดตีให้ผมขึ้นเลยเกมนี้มันน่ารักมากๆเลยค่ะคือเราเป็นโจรใช่ไหมเราก็สามารถที่จะแต่งตัวได้ด้วยดูนี่พี่แป้งมีทรงผมอ่าฮ่าหนูหินเสดิร์ด แป้งขอสุ่มทรงผมใหม่แล้วกันค่ะฟรึบโอ้โห twintail ผมทองชแวบโอ้โหใส่ทีดูแบ๊วขึ้นมาทันทีเดี๋ยวนะข้างล่างตรงนั้นมีทหารอยู่ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ เราจะต้องมาเปิดประตูตรงนี้ค่ะแล้วกุญแจ เฮ้ยไม่มีกุญแจ ตรงนี้สวิตช์อะไรอะไม่ปลอดภัยแล้วมันอาจจะเป็นกลไกอะไรบางอย่างก็ได้ ต้องค่อยๆหานะคะกุญแจอยู่ที่ไหนเนาะกุญแจ กุญแจ อุ๊ยอ๋อ กุญแจอยู่ข้างล่าง คุณผู้ชายคะหนูขอกุญแจข้างล่างนี้หน่อยนะคะคุณผู้ชายคะ เอาล่ะได้กุญแจมาแล้วค่ะถ้าอย่างนั้นไปปลดล็อกประตูกันเลยเฮ้ยประตูเปิดประตูเปิด เอาล่ะถึงเวลาลาก่อนนะครับโอ้โหนี่มันอะไรกันล่ะเนี่ยดูเหมือนว่าจะมีปืนใหญ่ค่ะนี่ฉันได้กลิ่นมันอยู่แถวๆนี้ไม่ใช่กลิ่นมนุษย์หรอกครับมันคือกลิ่นอุนจิดูแมลงวันตอมด้วยแมลงวันเนี่ยกระดอกไม้เลยถ้าอย่างนั้นเราต้องหาเวลาดีๆปึ๊บโอ้โหมีชาร์จด้วยปึ๊บโอเคนี่นะ แล้วอย่างนี้เราไปไงต่ออู้ห้ามโดนปืนใหญ่ปะเนี่ย
ตรงนี้ก็มีไม้ค่ะไม้อันนี้ใหญ่กว่าอันนั้นต้องเยอะแน่เอาอันนี้ดีกว่าอันนี้ใหญ่กว่าอันนี้ใหญ่กว่าโอ้ไม้ใหญ่ มีขี้ด้วยอุ้ยได้ไม้สองอัน ควงกระบอง เอาละเรียบร้อยไปกันเลยเฮ้ย มีตำรวจกำลังหลับอยู่เราเข้าไปตีหลังมันได้ไหม ฮึบ
นี่แน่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 
อุ้ยได้ชุดมา
สวัสดีครับคุณฐานผมนายร้อยหัวเธอคุงผมเตรียมตัวที่จะออกปฏิบัติการแล้วครับ
นี่
เอานี่นายคือนายร้อยหัวเธอคุงใช่ไหมใช่ครับผม ขอตัวไปก่อนนะครับ ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพนะนี่พวกนายไปกินยำไข่มดแดงกับฉันหรือเปล่าไม่ได้หรอกมันมีคนกำลังจะแหกคุกเราต้องคอยเฝ้าระวังอ๋องั้นเหรองั้นเดี๋ยวฉันไปก่อนนะเพื่อนนะบ๊ายบาย
เฮ้ยอะไรอะ มีนาฬิกาขนาดใหญ่อยู่ตรงนี้และตรงนี้เนี่ยเป็นประตูสู่อิสรภาพ
เราจะต้องหาทางออกไปให้ได้อุ้ยนายร้อยหัวเถิกเอาละ
เดี๋ยวนะคะเราจะวิ่งตามนาฬิกาไปวิ่งตามนาฬิกาไป
โอ้โห
เกือบจะถึงแล้ว ไป
ไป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 
เยี่ยม
และแล้วฉันก็เผชิญกับอิสรภาพอีกครั้ง เอ๊ะแล้วข้างบนนี้คืออะไรเนี่ย
แล้วฉันจะลงไปจากตรงนี้ได้ยังไงล่ะเนี่ย
โธ่ หัวหน้าครับผมเจอมันแล้วครับมันอยู่ชั้นบนสุด
ไม่ไหวแล้วกระโดดลงน้ำดีกว่า และเรื่องราวของเจ้าคนคุกคนนี้จะเป็นยังไงต้องติดตามชมตอนต่อไป โอ้โห จบได้สุดยอดมากๆเลยค่ะหนีมาแทบตายสุดท้ายก็อยู่บนหอคอย แถมเจ้าทหารเนี่ยก็มาจับตัวเราได้เราก็เลยหนีกระโดดลงน้ำไปนะคะก็น่าจะประมาณเท่านี้นะคะอันนี้เนี่ยอาจจะดูไม่ค่อยแฟนตาซีเท่าไหร่เหมือนภาคที่แล้วเนาะแต่ก็ถือว่าสนุกมากๆเลยชอบกันหรือเปล่าคะถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้พี่แป้งด้วยนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ ก่อนไปนี่ก็มีตังค์300พอดีถ้าอย่างนั้นขอสุ่มของแฟชั่นสักหน่อย ตาดานเฮ้ยนี่มันคืออะไรล่ะเนี่ย
ลองใส่ดูสิ
อ๋อผ้าพันคอโอป้า
นี่เจ้าหนูคุกมอกำลังจะปิดแล้วนะ <laughs> รู้สึกหล่อขึ้นมาทันทีเลย